อืมแพ็กกูเลยครับ
มื้อนี้ได้จู้มื้ออื่นมาเริ่มบ้านแล้วได้จ้ะบัดนี้
อืม ครับ โอ
โอ้้ย
โอ
โอ้
้
ย
ยอืมครับ
ปาด
สวยงามครับ อื
อืม
ม
กำลังงะงะ
อืม
มีดอกเดียวบ่ใส่
ครับ
ปาดขาคือสีเงา
<laughs>
โอ้ยจะเมืองโอ้
โอ้
ยจุ่มบักงามหนึ่งเนาะปาดจ้ะ
ย กำลังตูมๆนี่เนาะ บานครับ บานแก่ อืมตัว
นี่
มันก่อเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีตอนเช้าครับพิกัดป่าแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
อ่ะ
ครับ
ไปไปลุ้นไปชม
นี่เรามาลุ้นมาชมเนาะ
จ้า
จะปะเฮ็ดอย่างครับวันนี้
ค่ะสิมีเห็ดปวกให้เก็บอยู่บ่หรือว่า
ครับผม
เห็ดก่อแดงสิออกหลายแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ครับผมไปไปลุ้นไปชมครับ
ไป จ้า
อืมครับ
เจอแล้วเจอแล้วจ้า
ครับแล้ว ครับมาเนาะ
เปล่ามากแค่มาเลยเนาะโอ้ยแม่งก็กินบ่จ้ะ
ครับ ครับ
มันมันมันดอกใดใดเนี่ย
ได้อยู่
ขนาดออกอันนั้นบ่ได้แล้วเนาะจ้ะ
ครับ
ถูกดอกพี่พี่พี่หัวพี่ ออกมือเดียวจะได้คือเถาเร็วแท้
จุดเห็ดตะไคร้ครับ อืมครับ
เจออีกแล้วจ้ะ
จุลุมากประมาณขอเด้งเนาะ
จ้ะมื้อนี้เฮาเป่าไม้เฮามากอแดงเลยเด้อจ้ะ
ครับ
เฮาบ่ได้ไปอันนั้นเนาะ เฮ็ดหยังนะเฮ็ดตะไคร้
ตะไคร้เห็ดปวก
ค่ะ
ลูกแล้วก็เห็ดปวกเนาะ
ค่ะ
ว้าว
ม้วนม้วนม้วนนะจ้ะ
ครับ
เบาใช่ กำใหม่ไว้เนี่ย
ครับ อืมนี่ครับ ก่อเลย
โอ้ย อีบ่มาบ่ได้เด้เนาะ
ครับ
บ้านไว้ขนาด
ข้างหลังมันเป็นเนี่ย
โอ๊ย
ครับ อืมครับ
ไหน
อืม สามดอก มีแฝดครับ
ดอกหน่อยเนาะอันนี้เนาะ
ครับ
ว่าท่านได้พ่อบ้านน่ะจ้ะโฮมนี่เพิ่นดอกซ้ำนี่เอง
ครับ
แต่ไม่ได้ดอกงามๆเนาะ
ขอบคุณครับ ได้ อืม
จ้าอู้
ได้ก็ได้อยู่
เอาอยู่บ่
เอาเลยครับ
เอาเลยบ่
มันแดงแล้วเนาะ ครับ
ป้าดจ้ะเนี่ย ตุ่มตุ่ม
เออไม่มีครับ ครับ
อันนี้มันหน่อยอยู่เนาะ
ครับ
ทำได้อยู่จ้ะ หวานล่ะ โอ้ยแม่งก็จะกินจ้ะเนี่ย
ครับ
เห็นบ้านแล้ว
อืมงามขนาดครับ
กำลังบานใหม่ๆเนาะ
บ้านงาม
ดอกน่ารักตุมุติมิ ใส่มา
ครับกลุ่มดอกเหมือนกัน
ใส่
กลุ่มกอหญ้า กอหญ้าครับ
นี่จุ่มเพิ่นมันบ่ได้จุ่มใหญ่เนาะจ้ะเนาะดอกมันหน่อยจุ่มมันใหญ่ก็สิซ้ำนี่แหละ ดอก จุ่มหนึ่งจ้ะโฮมนี่ เจออีกแล้วหนึ่งจุ่มจ้ะ อืม บาโทแม่งกินขาจะเกือบหมดแล้วจ้ะ กอแดงถ้าผีบ่ใครออกเนาะบ่ใช่เนาะ หรือว่ามีคนมาบ่ฮู้จ้ะ โอ้เหนื่อยอยู่ในเกาะ ถ้ามีคนมานี่ต้องบ่เหลือเนาะแสดงว่าเมื่อวานจะเข้ามา
อืม
เจอเห็ดขมิ้นอีกแล้วจ้า ขมิ้นหลวงเนาะนี่เนาะ
ครับ นี่ขอจากไงครับ
ถ้าเพิ่นออกได้หลายขมิ้นหน่อยแค่นี้นะจ๊ะเนาะ
ของไง
มันออกบ่หลาย มันก็มันใหญ่อยู่ โอ้ยหักแมงกิน
ครับ
นี่จ้ะ อันนี้กอแดงหน่อยเด้อจ้ะ
ครับ
เป็นหนึ่งหวานหวาน มันมีหลายชนิดเด้อจ้ะที่ว่าบางเทื่อมันสิเฟือนเนาะอันนี้บ่เฟือนนี่ขามันนั่น เอาเป็นหนึ่งเป็นเห็ดดินรวมจ้ะนี่
หวานครับ
หวานจ้ะ โอ้ยหากไม่เพิ่นดึงไว้มึงจ้ะนะ
ยอมไปเนาะ
มันยอมหายไป ทำมาตุมูติมีแต่หน่อยใช่เนาะเอาดอกนึงก็น่าจะเนาะหนึ่งสองดอกจงไว้ก่อน
ครับ อืม
กำลังงะงะ
อืม
โอ้ยนี่จะมึง
ครับ จีมันเนาะ
นี่
ครับ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
จีใหญ่ๆกันเนาะ
ครับ
นี่ว่าใช่ตอนนี้ตั้มถือเลย
ดอกใหญ่เลยเนาะ
จ้า
ครับ ครับ
มีดอกเดียวบ่ใช่
ครับ
ขาคือสีเงา
<laughs>
โอ้ยจะมึง
โอ้
อืมจะได้ดอกเดียวเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
เอามันก็ยังหน่อย
โอ้โห
จุ่มบักงามนึงเนาะ
กำลังตูมๆนี่เนาะ บานครับ บานแก อืมตัว
นี่
มันก่อเลยครับ หมกอีหมกเหมาะเนาะ
จ้า เพิ่นเกิดแย่งกันเพิ่นบ่ใหญ่ได้เนาะ แมงดูกินหมดเลยจ้ะ เกิดเป็นเหงาเป็นจุ่ม
ครับ
รสชาติบางคนก็ถามเขามาแซ่บบ่อุ้ยแซ่บเลยจ้ะมันนึบนึบ
หวานเนาะขามันหวานหวานหน่อยครับ
เจ้า เหมือนเห็ดปวก
ครับ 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 อืมครับ กำลังออกใหม่แล้วเนาะ
จ้า
อืม
มื้อนี้มาท่านเพิ่นจุ่มเนาะหม่องนี้เนาะมาชุดแล้วเกือบบ้านจ้ะ
ครับ อืม
โอ้ยจ้ะ
อืม ครับ
นี่จ้ะนะ
แมงบ่กินละ
นี่ แมงกินล่ะเอาก่อนเนาะนี่หัวเพิ่นสิหายหมดล่ะ
ครับ ครับ
นี่จ้ะ อันนี้เอาก่อนเนาะมันไกลหนทางเนาะจ้ะเนาะมันเอาไว้บ่ได้เด้อจ้ะหุ่มนี่
ครับ ครับ
แต่ก็พอกินนั่นแหละเนาะ
ครับ
เกิดเนาะหาจังสันเอาไว้อยู่เนาะ
ครับขาวๆเอาไว้อยู่ครับ
โฮมได้ไก่ทางเขาก็เอาไว้บ่ได้เด้อจ้ะ จังซี่ก็พอเก็บได้มันแสบแล้วเนาะ
ครับ
พอเก็บแล้วเนาะน่าฮักน่าฮักจ้ะ
ครับ
เสียดายเนาะหน่อยเยอะแยะเลยจ้ะ เก็บก่อนอันนี้ กำลัง
ครับ
เสียดายเสียดายเนาะ ใหญ่ไม่ทันเฮา
ซ้ำปลาไก่เนาะ
จ้ะโอ้แม่นอันนี้มันไก่ค่อนข้าง
ครับ ครับ
เอาสองดอกจ้ะ
เอา เก็บไว้ก่อนเนาะ
เจ้า เจอขมิ้นใหญ่นะจ๊ะ ตะกี้ย่างลงไปจ้ะไปเห็นหมูเห็ดข้มิ้นเอิ้นหาบ่าวชัยโอ้ย
โอ ดอกจัดเหมาะเนาะ
บ่าวชัยก็ลงไปข้างล่างซะแน่เห็นหมูหนึ่งแต่นี่นางเก็บโอ้ยงามคัก
ครับ อืมดอกงามขนาดครับ เห็ด ทานก็มีเนาะ
เห็ดนี่ก็เริ่มออกอยู่ละไปพอหมูใหญ่ ดอกกำลังสิบานเนาะ เกิดนำกันบ่ซ้ำกัน อยู่ห่างกันเถอะ
อืม
อุ้ย ดีนะผมนี่ดอกง่ายแล้วเนาะ มาแล้วมาแล้วเก็บได้แล้ว เอาไหวก็บ่ได้เนาะ คนมาทีหลังมันก็เก็บ
ครับ
ดอกกำลังค่ำพอละค่ำเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยมาใช่มึงเนี่ย
อืม
โอ้ย
เอาแล้วเนาะ
อันนี้น้อยอยู่
เอากัน อืมครับ ครับ อืม ครับ นี่มันปูกรอบครับนี่ ครับ อีกชนิดหนึ่งครับ เห็ดมันปูกรอบ ครับ เหน่าก็มีครับ นี่ดอกเหน่านะ
เสื้อขมิ้นใหญ่นะจ๊ะ อันนี้คือดอกต่ำ <laughs> ขาบ่สูง ขมิ้นกับดอกงาม สีมันเหลืองแต่ขามันขาว
อืม อืมนี่แหละสีงามครับ ใส่นะ
อืมจ้ะมีสองดอก ส่วนนี้ต่ำเพิ่นหล่ม ว้าเพิ่นออกมากันสามดอก สีม่วงงามดีว่ะ เนาะอันนี้เหมาะขนาด
อืมเป็นกอ เป็นช่อจ้ะเนาะอ๋อ
โอ้ยจ้ะ เหมาะขนาดเนาะ ใส่ล่ะ <laughs> นี่แบบนี้รุ่นนี้ไปย่ำเนาะจ้ะเนาะไปย่ำทางเหนือเพิ่นว่า ย่ำใส่พริกลาบ
ต้มยำครับ
ได้ก็จ้ะนี่คือจุ่มๆ
ขาเป็นสั้นเลย
พัดกระแสบเนี่ยเนาะ
ครับ เห็ดโคนนี่
ตัด
ทำได้ได้หลายเมนูครับอันนึงก็ได้ ผสมกับเห็ดรวมเนาะ
จ้ะ เงาลงมา โอ้เงาบ่หอดผม
ครับ
ดีจนมันยังแข็งอยู่เนาะเป็นดอกง่ายๆแต่เห็ดพวกนั้น มือนี้โรยแล้วเนาะออก
ครับ
สองมือจ้ะ งัดอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราขาทีเดียวเนาะ
ครับ
สามดอก ดี
ต้องขาวอยู่
โอ้
อืม อู้
งัดไปงัดมาก็เจอเรื่อยๆอยู่แต่วันนี้เอ้า
ครับ
<laughs> ก็หมู่บ้านนี้เลย
ครับ
อืม เก็บแถวๆนะมื้อนี้เนาะ
ครับ
มื้อนี้ตั้งใจมาป่านี่แต่เช้าเลยเด้จังไง ศาสนาเฮาบ่ได้แทง งัดแบบเป็นกระสุนหัวกระสุนคือเพิ่น โอ้ยพี่เด้
โอ้ กระบางงามอยู่เนาะ
จ้า เอาไปหมก ตำ ไปหมกตำน้ำพริกเนาะจ้ะเนาะ
หมก น้ำพริกกระลำหอมเนาะ
จ้า
หมกมันหอมดิ
หวาน
อยู่ในสวนยากเอายากครับ
อืมจ้ะ เห็ดปัวนี่มันคือออกเป็นสายจ้ะ
ครับ
มันคือบ่ไปอยู่นั่นเนาะมันยาวลงมาแต่มันบ่ บ่อ้อมกันเด้ เห็นป่ะ
ครับ
ยาวลงตีนดอย อืมขึ้นล่าแล้วนะจ๊ะ
ครับ ต้องต้องล็อกไว้อย่างนี้
ดอกนุ่มอยู่อันนี้
คือเป็นเต้าเนาะ
บัว ดอกเดียว อ๋องาเทศปัวบัดนี้เห็นหยังพี่นี่นี่นี่
งัดไปงัดมาไปก็แดง ครับ
อุ้ยดอกนี้งามเนาะ
ครับ
น่ะจ้ะ
อืม
โอ้มีหลายดอกอยู่ตัวละเนาะ เอาบ่ให้เอามีดใหญ่บ่
มันเปิง
นี่ยังดิปัวสิลุ่มเพิ่นล่ะ
งัดต่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปโฮมเฮ็ดกอแดงอีกแล้วจ้ะเนาะ
วนอยู่เนี่ยเนาะ เห็ดกอแดงเห็ดปวกเนี่ย เนาะขอให้คนน้อยกันเนาะ มันปวกน้อยครับ
อันนี้ขึ้นล่าแล้วเนาะจ้ะ
ครับ
ล่าเพิ่นก็มักไว้ขนาดเลยสองดอกนี่ก็เป็นล่าเด้อจ้ะเนี่ย
ครับ อืม
รุ่นนี้ต้องตำน้ำพริก
อืม
นี่ ปลาในเห็ดปวกออกหลายหหูแล้วเนาะ
ครับ
แล้วด้านหาเพิ่นออก อืม งามค่ะจ้ะ
นี่ก็ออกลา
มันก็บ่ได้จ้ะ
ครับ ลาหมดเนาะ
เพิ่นขึ้นล่าหมดเลย
อ่า
คือบ่พอแบบนี้เนี่ยเนาะออกใหม่ๆนี่จ้ะ
ครับ
โอ้ยขาเพิ่นแหม เจอสินำหาดอกจั่งสิพอเด้อจ้ะนี่
ครับ อืม
เห็ดปวกจิกดอกเพิ่นสิน้อยเนาะจ้ะเนาะ
ครับ อืม โอ้โห เป็นหมู่เป็นจุ้ม
เดี๋ยวถ้าเห็นรอบหน้าก็เนาะ
ครับ
ตอนนี้จะให้มัน เอาแบบจุ่มๆเลย <laughs> หัวมันออกเผามา
เอาขอแดงต่อ
เอามาเก็บเห็ดก่อแดงดีกว่า
<laughs>
เฮ้ยกระดูก
หัวกระเจาะแล้ว
โอ้ยจุ่มงามๆเลยจ้ะมื้อนี้เนาะ จุ่มนึง โอ้
ครับ
งามจริงจ้ะ นี่นะ เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
นี่ไว้ก่อนเนาะ
เอาดอกนี้ นี่จ้ะมึงเนี่ย
ครับ
โอ้ยเอาบ่ได้เลยน้อยหมด โอ้ยคน เดี๋ยวยางมาทางนี้เด้อ ขัดใส่ อันใดพอเอาใดก็เอาเนาะจ้ะ บ้านงามบ่เห็นอันนี้ อยู่ไกลกันเอาเพิ่นซะเนาะ มื้อนี้เฮ็ดกอกำลังแต่ออกเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ เฮ้ย
โป๊ะไปโป๊ะครับ
มีแต่จี้ซ้ำกันนะจ้ะเนาะ ถ้าแม่เดืออกเดือใจไร บ่เอาดอกพี่ เอาที่เป็นใหญ่กว่าหมู่
เห็ดขมิ้นครับ
นี่หลวงมันเห็นหลายเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย
ขาเงาจ้ะ
ลายนี่นะ หลุนหน่อยเนาะจ้ะเนาะ อีกสองดอก
อืม ผูเลย
งัดต่อจ้ะบัดนี้ ย่างมาเบิ่งให้ก็แดงโฮมนี่บ่ทันออกเนาะ มาได้งานเฮ็ดปัว คือออกบ่โคบเฮ็ดก็แดง ออกเป็นเป็นบางโฮมที่เพิ่นออกแต่ก่อน ถ้าออกทุกโฮมถ้าเต็มตาเห็นเนาะบ่ใช่ <laughs> นี่มันออกห่างๆอยู่จ้ะ
เห็ดปวกก็งามครับ
บ้านดอกก็คือดอกใหญ่ค่ะแก เจอหักไหม ออกจะได้ยังได้ดืบหยาคุณเนาะจ้ะเนาะ อ่า
แมงก็กิน
<laughs> นี่ปะท้อ
อืม
สองดอกจ้ะ
โอ้ อืม เหมาะขนาด
งามเนาะ
อืม โอ้
ดึงเอาขาเพิ่นจะไม่ได้ งัดเอาหงากเนาะ
อืมอืม
ดอกไม่ใหญ่เลย สองดอกจ้ะ โอ้ยหายากเลย
ดอกเดียว
อืม คืองัดบ่ขึ้นนะจ๊ะ
ขอยากครับ อืม
ผมเห็นดอกเดียวจ้ะ
อืมครับ
อืม
จิมุจิมิ
ตอนนี้ ตอนนี้ตำเพิ่น ตำจุมุจิมิเนาะ นี่นะ อันนี้คือสีใหญ่สุดแล้วกันนี่ฮะ
อืม น้อยมันก็แดงเนาะ
จ้ะ โอ้ยเห็นจัง ดอกน้อยถึงว่าใช่
น้อยอยู่เนาะ
มื้อนี้เก็บเห็ดบ่ได้เลยจ้ะเนาะ
อืม ครับ อืมครับ
จ้าจ้ะ
อืม ครับ ครับเนาะ อืม อ้อมคนเรียกว่าเนาะ
อืมแต่นี่มาออกออกพวกนี้เด้อดอกน้อยอยู่
ครับ
ปาดดอกนี่
โอ้
ย สะอ่อนคักเด้
ก็
หมดหรือยัง
ครับ ลม
จ้ะ
ดอกงามครับ อืมแดงแดงว่ะครับ แดงงาม โอ้ยดู
คิดใส่ตากัน
ครับ อืมครับ
ปาด
สีงามครับ สีมันครับ สีน้อยก็มีนะเปิดครับ
ทำไมเธอถึงยังเล็กอยู่
ครับ
โอ้ผลดอกนะ นั่นดอก ดอกเปิดก็ยังหน่อยอยู่เนาะ
ครับ
ใส่ก็บ่ออกสองจีกันเลย อุ้ยสาม
สาม
อยู่ในดินอยู่ ไว้น้ำก้นจ้ะ
กำลังโผล่ขึ้นมาเนาะ
โอ้ผมนี่เห็นสองดอกอยู่เนาะ
ครับ
อ๋ออันนี้ก็ยัง แดงหน่อยอยู่เนาะจะเอาได้เอาจ้ะ
อืมแพ็กกูเลยครับ
มื้อนี้ได้จู้มื้ออื่นมาเริ่มบ้านแล้วได้จ้ะบัดนี้
ครับ โอ้
โอ้ย
ขาเนาะ ครับ ออกจากน้ำครับ ผลงานของเราครับวันนี้สายแนทเนาะ
จ้า
หมานครับวันนี้หมานอยู่
มื้อนี้หมานแห้งจ้ะ
ครับผม
หมานทั้งเห็ดปวก
ครับ
เห็ดดินร่วม
เห็ดดินรวมครับเห็ดปวกครับ
จ้า
วันนี้ได้เก็บอยู่ครับ
อันนี้ก็ได้ทายแน่บ่ได้ทายแน่เนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
เปล่าเก็บเอาจ้ะมันจะได้ได้หลาย
เห็ดดินรวมครับเห็ดผึ้งเห็ดหลายอย่างครับ
จ้า
สปะเห็ด
ป้าอันนี้
กระตานี่กอแดงครับ
กอแดงเรามาแล้วนะ
ครับผม
วันนี้มาเยอะเลย
วันนี้ดอกงามๆครับดูครับผม
นี่ถ้าบ่ดอกหน่อยยุดหล่นตาเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
ได้เต็มตาใหญ่เลยล่ะ
นี่กำลังตูมๆกันเนาะครับผมกำลังเริ่มครับ ครับผมวันนี้ขอลาพี่และน้องปิ๊กบ้านก่อนเนอะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เอื้อยไก่สิเอา